อดีตสวสรรหานะครับออกมาเปิดเผยว่ามีนายทหารระดับสูงอยู่คนหนึ่งนะฮะที่ให้ที่อยู่แล้วก็หลบซ่อนให้กับบก.ลายจุดจนสุดท้ายถูกทหารจับกุมตัวได้ครับ คุณสมชายแสวงการอดีตสวสรรหาได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลังจากที่นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้เมื่อคืนที่ผ่านมาในอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีโดยมีการตั้งข้อสังเกตถึงกรณีที่บก.ลายจุดหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเพราะว่ามีนายตำรวจใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออยู่จนสามารถหลีกการจับกุมของคสช.ได้หลายวัน คุณสมชายระบุได้ว่าเรื่องนี้มีทั้งยากและก็ง่ายนะครับเพราะว่านอกจากการตามหาทางเทคโนโลยีแล้วแต่ว่าบก.ลายจุดคิดว่าตัวเองแน่ซึ่งอาชญากรย่อมทิ้งร่องรอยและการซุกอยู่ใต้อิทธิพลของพวกนะครับเป็นร่องรอยหนึ่งที่ตามได้ง่าย เพราะว่าผู้กำกับสภ.พานทองมีนามสกุลเดียวกับแดงฮาร์ดคอร์อลิสมันซึ่งลุยปราบอย่างรุนแรงที่ผ่านฟ้าและพื้นที่อิทธิพลของใครบางคนที่พบอาวุธสงครามในระดับตั้งกองพันรบได้ดังนั้นคสช.ต้องจัดการสาวกก่อนและเอาขึ้นศาลทหารทั้งหมดอย่าปล่อยให้ลอยนวล ล่าสุดบก.ลายจุดได้ถูกควบคุมตัวในค่ายกองทหารกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์จังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อทำการสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวได้เป็นเวลาสองวันจากนั้นต้องนำตัวขึ้นศาลทหารขณะที่ศาลมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ค่ายนวมินทร์อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีบอกว่าคุณสมบัติเป็นหนึ่งในบุคคลที่ไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งของคสช.และจะถูกควบคุมตัวที่พานทองจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้เป็นเวลาสองวันครับ ก่อนนำขึ้นศาลทหารที่ศาลมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ตามพรบกฎอัยการศึกบก.ลายจุดนั้นนะครับก็เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองมักจะร่วมเคลื่อนไหวกับกลุ่มคนเสื้อแดงหลังจากคณะคสช.ยึดอำนาจการปกครองประเทศและก็ได้จัดกิจกรรมผ่านทางโซเชียลมีเดียรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันแสดงพลังคัดค้านการรัฐประหารกระทั่งถูกคสช.เรียกรายงานตัวแต่ว่าไม่ไปตามคำสั่งครับ